สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 27 มีนาคม 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบแคบ sideway ระหว่าง 3,010 เหรียญถึง 3,035 เหรียญ โดยภาพรวมตลาดได้รับผลกระทบและรับรู้ข่าวไปหมดแล้วเกี่ยวกับการขึ้นภาษีต่างๆ ของประธานาธิบดีทรัมป์โดยเฉพาะล่าสุดประธานาธิบดีทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารแล้วเพื่อเรียกเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์ในอัตรา 25% โดยจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 2 เมษายน ซึ่งทรัมป์ระบุว่ารถยนต์จะถูกเรียกเก็บภาษีศุลกากรครั้งนี้ คือรถยนต์ทุกคันที่ไม่ได้ผลิตในสหรัฐ ส่วนรถยนต์ที่ผลิตในสหรัฐจะได้รับการยกเว้นภาษี ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Core Durable Good Order Month on Month และ Durable Good Order Month on Month ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 929.36 ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์แข็งค่าขึ้นจากเมื่อวานเปิดที่ระดับ 104.24 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 104.33 จุด ขณะที่ค่าเงินบาทเช้านี้อยู่ที่ระดับ 33.90 บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ sideway ระหว่าง 3,010 เหรียญถึง 3,035 เหรียญ เพื่อรอการ breakout ในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง กลยุทธ์ในการลงทุนควรทำกำไรในกรอบแคบ ลดพอร์ตการลงทุนลง เพื่อรอความชัดเจนในทิศทาง สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,010 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,035 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 3,020 เหรียญ และแนวต้านที่ 3,045 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 48,200 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 48,800 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 3,010 เหรียญ แนวรับที่ 2 3,000 เหรียญ แนวต้านที่ 1 3,035 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 3,045 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ